สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะเออสวัสดีค่ะก่อน เอาพูดเบาๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีคน
อันนี้ใส่หมวกไอ้ใส่หมวก <laughs> ใส่ที่คาดผมสวยๆให้คุณลุงคุณป้าดูก่อน ไปซื้อมาใหม่เออไม่ชอบแล้วค่ะ โอ้ยโดนไก่แล้วไปลงไปลงไปทางนั้นไป เออไปเล่นเลย วันนี้กิ๊บก็จะมาทำเอเมนูไว้นี่ค่ะ แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือเปราะค่ะ ได้มะเขือเปราะมาอีกแล้วค่ะนี่ ที่พี่คนไทยซื้อมาให้ค่ะหนึ่งกิโลก็โอ้โหแพงอยู่ค่ะนี่สิบสามยูโรเลยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ได้มาครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนี่กิโลละเจ็ดยูโรค่ะ ก็สองร้อยแปดสิบบาทค่ะกิโลหนึ่งกิ๊บก็ได้มาอีกครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวมาผัดใส่ไอ้นี่เลยค่ะ เห็ดแชมปิญองให้โรเบิร์ตแล้วก็บีเดียค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำแกงอันนี้ก่อนค่ะ แกงเผ็ดไก่ค่ะกะทิก็เดือดแล้วค่ะ โอ้ยจะใส่ไก่เลย <laughs> เอาพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงไปผัดหอมๆก่อนค่ะเนาะ แม่ก็ลืมค่ะ โอ้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวผัดพริกแกงหอมๆก่อนค่ะ พริกแกงของเราก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บเอาไก่ใส่ก่อนค่ะ มีทั้งกระดูกไก่ค่ะ นี่ไอ้ขาไก่ติดสะโพกค่ะ ก็เลาะออกด้วยค่ะ เพราะว่าโรเบิร์ตเขาไม่กินกระดูกค่ะ แต่ว่ากิ๊บชอบจ้ะ แล้วก็อกไก่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ผัดให้ใส่ผักบุ้งใส่เห็ดให้บีเดียค่ะ เพราะว่าเขาชอบ เดี๋ยวผัดไก่ให้สุกก่อนค่ะ นี่ค่ะไก่ของเราก็สุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่ไอ้นี่ก่อนค่ะ เออกะทิค่ะ อีกหนึ่งกล่องจ้ะ กล่องเล็กจ้ะ อันนี้ใช้กล่องเล็กค่ะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ รออีกแป๊บนึงก่อนค่ะ กิ๊บเติมน้ำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำไว้ซดค่ะนี่ เผื่อได้กินกับขนมจีนด้วยค่ะ <laughs> ชอบกินกับขนมจีนด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวผัดผักบุ้งให้บีเดียด้วยค่ะ อันนี้กิ๊บก็นี่แหละค่ะ ทอดไก่สุกแล้วค่ะ อกไก่จ้ะ นี่ก็มีกระเทียมก็ปอกเรียบร้อยค่ะ กระเทียมเห็ดแชมปิญองค่ะ ผักบุ้งสวยๆเลยค่ะนี่ เออผัดกินกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอให้ผักบุ้งยุบก่อนค่ะเนาะ นี่ค่ะไก่ของเราน้ำก็เดือดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่มะเขือเปราะเลยค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ปรุงเลยค่ะ น้ำตาลปาล์มค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวให้มะเขือสุกก่อนค่ะ นี่ผัดผักบุ้งก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวปรุงก่อนค่ะนี่ยุบเรียบร้อยแล้วจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วค่ะผัดผักบุ้งของเรา ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็อร่อยเลยค่ะ นี่ เล็กเหรอ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดจ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บรอให้มะเขืออีกสุกอีกนิดนึงก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะแข็งไปค่ะเนาะแล้วค่อยใส่ใบกะเพราค่ะโหระพาไม่มีหรอกค่ะ ทอดไข่ให้บิเดียนิดนึงก่อนค่ะสักสามฟองก่อนค่ะเผื่อ ไม่กินเห็ดค่ะเผื่อไม่กินไอ้ผักบุ้งค่ะ นี่ อันนี้มะเขือน่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวใส่ใบกะเพราเลยค่ะ โหระพาไม่มี ใส่กะเพราก็อร่อยเหมือนกันล่ะค่ะเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอ ไข่เจียวแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะเรียบร้อยเลย บิเดียมากินข้าวเร็วลูกแล้วๆเสร็จแล้วค่ะ อ่านตาโฟ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้มีแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือเปราะค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะผัดผักบุ้งค่ะ
ผักผัก
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง <laughs> บิเดียบอกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ใส่อกไก่แล้วก็นี่บิเดียเห็ดแชมปิญองเยอะมาก นี่ค่ะดูว่าเด็กหญิงบิเดียจะกินหรือเปล่าค่ะ อืม ผัดผักบุ้งอร่อยมากบิเดียไก่ด้วยค่ะอกไก่ใส่ให้น้องบิเดียค่ะแล้วก็ไข่เจียว น้องบิเดียไข่เจียวมากินกับข้าวหน่อยลูกเร็วๆเห็นไหมเห็ดแชมปิญองออกมาเอาเอาช้อนเอาส้อมเอาส้อม ใช้ส้อมลูกใช้ส้อมนี่ทำแบบนี้ โซ่ใกล้กัน <laughs> โรเบิร์ตต้องเลือกเอานี่ค่ะเพราะว่ากิ๊บเอากระดูก ผสมกันค่ะ
Even fishy, fishy.
แต่มันเยอะอยู่นะป้าป่า เฮลเฟลไอ้กิ๊บไก่อกสะโพกไก่ก็มีค่ะแล้วก็อกไก่
Hm?
อ่ะ โซ่ให้มามาชิมได้ไหมไข่เจียว ขอคำหนึ่งได้ไหม
คำ
คำเดียว Omelette even proeven อื ม smakelijk eten
Oh ja. Hallo, สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยพี่เดียสวัสดีหรือยังทุจ้าหรือยัง
สวัสดี
เออมาทานข้าวด้วยกันค่ะ
Smakelijk. Oeh, deze ook.
เอออย่าดูป่ะอืมอืมไข่เจียวบิเดียอร่อยจังเลย Lekker omelet บิเดีย อืม
Wil je deze ook?
หนูอย่าดูดูมันไม่ใช่ข้าวเหนียวลูก <laughs> กินเหมือนข้าวเหนียวเลยค่ะ ไม่ใช่ sticky rice นะลูกมันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะใช่ใส่เองใส่ net all sticky rice
Zo.
อ่ะใส่
En ei voor Bidia?
ย่าเห็ดนี่หมอมาซื้อมาใส่ให้พิเศษเลยค่ะเนี่ย พิเศษเห็ดให้บีเดียเลยค่ะ ชอบกินเห็ด ผักบุ้งนี่น่าจะไม่ชอบหรอกค่ะ เคี้ยวไม่ได้ อืมอืมผัดผักบุ้งอะไรเนี่ย
Hm.
อืมใบไอ้นี่ค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็บนจ้ะ
Mhm. Ja.
อ๋อลืมเอาจานมาใส่กระดูกด้วยดูกินไข่ค่ะ ปล่อยตามสบายเลยค่ะ
Oh, ho, ho.
โอ้น้องบีเดีย เอาคำเล็กๆลูก
Wat bij jouw curry?
อืมเนี่ยมากเลยมันเผ็ด
Zielig.
อืมป๊าป๊าทำไม่เอาจะเผ็ด ไม่เอาแกง อือหือเล็กก็
Mm. Heel lekker.
แล้วเล็กอ่ะ
Smaak is heel goed.
อืมอืม
Hm?
เล็กเหรออร่อยมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต้มขนมจีนไปเดียวมากินเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
มาม่าจะทำอะไรเหรอ
เอาขนมจีนมากินกับเนี่ย
มาม่าจะจะทำคัพเค้ก
อ๋อจำได้ด้วยค่ะมาม่าจะทำคัพเค้ก
Hm.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อไอ้นี่มาค่ะ กิ๊บไปซื้อไอ้
Wil je cupcake?
ถ้วยที่ ทำไอ้คัพเค้กค่ะ เป็นฟอร์ม
มาม่ามีฟองบูอยู่มีถังขยะอยู่ไหม
ถังขยะอยู่ที่ไหนลูก
โดนที่อยู่
อยู่ที่ไหนลูก
Mag papa een stukje ui?
ว่าจะหัดทำคัพเค้กกับบีเดียค่ะ เพราะว่ากิ๊บไม่ค่อยชอบทำขนมค่ะ แต่ว่าจะหัด ทำสอนลูกหน่อยค่ะ
Met uh,
ให้ลูกทำด้วยค่ะทำแบบหากิจกรรม
dankjewel.
ให้เด็กหญิงบีเดียค่ะ
Met rijst.
ก็เลยไปซื้อฟอร์มคัพเค้กมาค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราทำหัดทำคัพเค้กจำได้นะ
Mm.
Ik zei tegen haar morgen we gaan cupcake maken maken. Zij kan ook herinneren นะ
Oh, hm, natuurlijk, als ze leuk vindt.
เดี๋ยวพรุ่ง นี้เอาทำคัพเค้กกล้วยหอมไหม เอากล้วยหอมไหมอืมพวกขนมอะไรเนี่ย ไม่ไม่ชอบทำค่ะกิฟของหวานอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ชอบทำแต่กับข้าวแบบเนี้ยค่ะ อยู่ไทยนี่ไม่ชอบแทบจะไม่กินของหวานเลยค่ะ เดินนี่เห็นของหวานนี่เดิน ไม่สนใจค่ะ แต่บางครั้งก็ก็ก็ชอบก็ก็ไม่ก็กินอยู่ค่ะ ใช้ใช้ช้อนหน่อยลูก โอ้ย นี่ไงช้อนมาม่าตักให้เอาให้หนูไม่ใช้ช้อนเลยลูก หิวข้าวหนักค่ะ บิเดียหิวข้าวหนักเหรอกินแต่ไข่เจียว โรเบิร์ตก็เพิ่งจะเลิกงานมาค่ะเหนื่อย Wat vandaag
Geen tijd om te praten.
<laughs> ไม่มีเวลาพูดหิวข้าว <laughs> Honger.
Ja. Druk, altijd druk, hè?
อืม Zou ik voor je zoeken?
Nee, ik ben aan het vissen.
Hm? หา
Onderin, denk ik.
<laughs> หาอกไก่
Waar is de eggplant?
เนี่ย เฮีย ยังไม่ได้กินเลย โรเบิร์ตชอบมากค่ะมะเขือเปราะ Je vindt heel lekkerนะ In de curry deze.
De smaak, ja. Hij is niet scherp, deze.
นี่ ไม่เผ็ดหรอกค่ะกิ๊บ
Hm.
ซื้อพริกแกงแบบไม่เผ็ดค่ะ มีทั้งยี่ห้อเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดค่ะยี่ห้อนี้ใช้แล้วโรเบิร์ตเขาชอบไม่เผ็ดเท่าไหร่ก็เลย ใช้ยี่ห้อนี้แหละค่ะ อืม วิยังมีหนังไก่ด้วยเอาไหม ป้าไข่เจียวหมดแล้วอืมโอ้ หิวข้าวค่ะ
Lekker, Bidia. Ook een beetje rijst eten. Hey. Niet alleen ei. Hm?
กินไม่พูดไม่จาเลยบิเดีย
Hè.
เผ็ดแล้วป่ะป่ะ spicy นี่โต๊ะ
Mhm.
ฟ้าดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเลยลูก
Nee, ik heb trek.
พอดีพี่คนไทยเออ ถามค่ะบอกว่าจะไปสวนพี่นางค่ะที่ปลูกผักเนี่ยแหละค่ะปลูกผักไทยขาย จะเอาอะไรหรือเปล่าค่ะกิ๊บก็เลยเออ สั่งมะเขือเปราะครึ่งกิโลค่ะแล้วก็ผักบุ้งค่ะมะเขือเปราะเนี่ยก็กิโลละห้าร้อยบาทเลยค่ะแล้วก็ ผักบุ้งนี่กิโลละสองร้อยแปดสิบบาทค่ะกิโลละเจ็ดยูโรนะ ก็ได้เยอะอยู่ค่ะได้เยอะกว่าร้านขายของเอเชียค่ะร้านขายของเอเชียมะเขือเปราะสามลูกนี่ สามยูโรเลยค่ะร้อยยี่สิบบาทเลยนะสามลูก Heel duur นะดิเอ eggplant bij เอ toko
Mhm.
Maar hier เอ ik krijg meer นี่กิบได้หลายลูกเลยค่ะเป็นยี่สิบกว่าลูกเลย
Ja.
Lekker? Champignonnetje?
เหลืออยู่ในตู้เย็นอีกค่ะเดี๋ยวเอาไว้ทำอีก
มันไม่ขอ
นี่ก็เห็ดก็ไม่กิน ไก่อกไก่
มาม่ามาหา
Ik pak nog wat rijst.
<laughs> Kom zo, maar ik pak voor jou.
Een beetje. Mooi.
Papa, wat wil ze?
Wat wil je? Rijst? Wat doe jij? Moet eten toch? Opeten. Ja, rijst met ei.
อ่ะ Papa
Aha. Ja, dank je.
Genoeg?
Weet ik niet.
<laughs> หิวข้าวหนักค่ะ ขอข้าวเพิ่มเลย Papa heb veel honger.
Ja,
อันนี้ข้าวใคร
trek.
Bidia heb gedaan rice
Ja.
อ้าวเล่นแล้วทีนี้ ตั้งใจกินข้าวก่อนลูกเอาไหมผักบุ้งเคี้ยวเคี้ยว
เห็นไหมเบบี้เขากินปากอุ้ย
โอ้ยเขาชอบมากเบบีเขากินผักบุ้งเลย อาหารเต่า This uh, morning glory is for a schildpad eh? Turtle.
Oh.
Yeah, in Thailand eten heel veel eten ze. บอกโรเบิร์ตว่าอาหารเต่าค่ะ <laughs> มีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าอาหารเต่าผัดผักบุ้ง
Voer voor de dieren.
Turtle.
Hm.
Schildpad vind heel lekker in Thailand.
Met, met oestersaus?
<laughs> นี่ natural โรเบิร์ตบอกว่าใส่ใส่
Rauw, rauw.
ใส่น้ำมันหอยด้วยไหม อร่อยสำหรับเต่าค่ะ ไม่ไม่ใส่
Mag ik die eggplant pakken?
Ja, pak maar. กิฟชอบไอ้ผัดผักบุ้งค่ะ อร่อย อือหืออันนี้ไข่เจียวหมดเลย ข้าวไม่กินแล้วลูก เห็ดก็ไม่กินเลย นี่ซื้อพิเศษมาให้บีเดียนะ แชมปิญองอกเล็กกันนะสกัดวิวยาเดสอีกปักไปยัง
Heel lekker, champignons.
ยะ มาเอามา
Oh, ja, een beetje.
ไอแชมปิญองอก
Nee, een beetje. Ja, lekker.
เวจ
Genoeg hoor, genoeg.
เนี่ยกินหมดเลยแล้วค่ะเนี่ย ไม่เหลือหรอกเนี่ย ผักบุ้งแค่นี้ค่ะ ยังเหลืออีกในตู้เย็นค่ะ ทั้งสองอย่างเลยเดี๋ยวเอาไว้ผัดอีกค่ะ ผักบุ้งแล้วก็มะเขือเปราะเอาไว้ทำแกงอย่างอื่นอีก เอาผ้าไหม เอากระดาษไหมลูก มาเช็ดให้ เอามือมาเช็ดหน่อย เอามือนี้มา จับไข่ ทำไมไม่ใช้ส้อมลูก ติดเหมือนกินข้าวเหนียวเลยนะ มันไม่ใช่ข้าวเหนียวได้เลยบุญเดียว
Lekker Bidia.
อืม ไอซ์อบ
Wat nou? Moe?
ไปเที่ยวเป็นยังไงสนุกไหมที่เขื่อน
Hoe laat was je wakker dan vanmorgen?
โอ้
Hm?
เน่เกินเอือเมื่อเช้าตื่นเก้าโมงเช้าใช่ไหมพี่เดียว
เชิญเชิญเบีย
ก็
อาตกที่ไหน
อะไรตกลูก
ตกที่ไร่จุงจุงจุง
Ben je van de glijbaan geweest?
เบียร์ตกตกสไลเดอร์ที่ไหนลูก
ผิด
ตกที่ไหนสไลเดอร์
โอ้
หืม
ไปตกที่ไหน
ไม่รู้แล้วหนูไปตกตรงไหนเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อืม สนุกไหมไปเที่ยวกับนาบีที่อะไรนะมักกึ่มทะเลสาบน้ำจืด
เบียร์เบียร์ตกใช้เดินที่มักกึม
อ๋อตัวเวียตกโอ้สไลเดอร์ที่มักกึ่ม Ja, kan in het bord bewaren hoor, schat.
อะไร
So is normal. Ja, geen probleem. หนูตกสไลเดอร์เหรอลูกเด็กเยอะเหรอทำไมหนูไปตก
ไปตกที่ไหน
ที่สไลเดอร์หนูบอกมาม่า
แล้ว
ร้องไห้ไหม
ใครช่วย
ใครช่วยหนูลูก
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย อืม
มาม่าเด็กผู้ชายเขาเป็นเขาเป็นเป็นผู้ชาย
เด็กผู้ชายช่วยหนูหนูตกสไลเดอร์เหรอลูกหนูไม่เห็นมั่งมาเหรอลูก
มัมนาจิบก็ใส่แว่นตาเบียร์ทำอะไรอยู่
อ๋อนาจิ๊บก็ใส่แว่นตาบีเดียทำอะไรอยู่โอ้ ไม่รู้เรื่องไหนแล้วค่ะตอนนี้สับสนแล้ว
Papa pakt een beetje rijst van jou hoor.
ให้ป๊าป๊ากินด้วย อู้เด็กเยอะค่ะที่ไปเที่ยวมาค่ะมีสไลเดอร์ให้เด็กๆแล้วบีเดียไปตกสไลเดอร์เหรอบีเดีย แล้วมีเด็กผู้ชายช่วยเหรอทำไมเขาน่ารักจังเลยแล้วหนูร้องไห้ไหม
อยาก
หืม
ฟังให้
ทำไมหม่าม้าไม่เห็น
มาม่าเห็นได้อยู่ไหม
หม่าม้าเห็นได้อยู่ไหม <laughs> ดีนะมีคนช่วยเนาะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงหนูเลย โอ้ป๊าป๊ากินหมดอีกแล้วค่ะ
ไม่
Genoeg rijst? Beetje nog? ป้าขวัญบีเดียนี่
Nee, genoeg. Genoeg nee.
Genoeg? โอเค พอแล้วป๊าป๊าอิ่มละ
Hey, op je trui, Lydia. Lukt het niet met een lepel? Hm? Het is geen sticky rijst, hè, deze.
เอ๊ะ กินเหมือนข้าวเหนียวเลยครับ อืมไม่ใช่ลูกไม่ใช่มันนี่ อันนี้ข้าวสวยเอาดีๆกินดีๆกินดีๆอย่าเล่นอย่าเล่นเอ้ยเล่นแล้วล่ะค่ะ แล้วเอ้ยเฟิร์นบ๊ายบายเซ็กถึงไปเดี๋ยวเราลาคุณลุงไป
บายบาย
Bye bye.
เริ่มจะเล่นแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราค่อยเรามาเก็บ รายละเอียดเรียบความเรียบร้อยของเราบีเดียอืม <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาทำแบบนี้สวยๆลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มือเอาลง เอาลงต่ำๆ แล้วก็ก้มหัว คุโจ
Heel goed.
โอ้นางสาวไทย ถูกใจแม่มากค่ะวันนี้